สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พาไปซื้อของที่ร้านไทยนะคะ เพิ่งเลิกงานค่ะ ร้านไทยจะอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านไทยค่ะ ว่าจะซื้ออะไรนะคะ วันนี้นะคะ คือได้ยินแต่เสียง ก่อนอื่นก็ไปเอาตะกร้าก่อนนะคะทุกคน ตะกร้าไปซื้อของนะคะ แม่ค้าคนสวย แม่ค้าคนสวยถ่ายติดจักหน่อย ไอ้ป้อมมีแผ่นปอเปียะ เอ้ย แผ่นไอ้ซูชิบ่ โอ้ นี่สิ
จ้ะ
โมนิกอยากกินซูชิ ซื้อแผ่นไอ้นี้ไปไว้ทำซูชิ แล้วก็น้ำส้ม น้ำส้มทำซูชิ มีหลายยี่ห้อเลย จักสิเอายี่ห้อใด เดี๋ยวเราเอาแบบนี้แล้วกันนะคะทุกคน ขวดเล็ก 39 โครนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาซื้อน้ำปลาร้า นี่ อันนี้น้ำปลาร้า ซื้อน้ำปลาร้า เอาไปตำก่อ ตำหมากแตง มีกะทิด้วย เอากล่องหนึ่ง เดี๋ยวไปแกง มาม่าก็มีนะคะทุกคน จะเอารสไหนมีหมด เดี๋ยวเอามาม่ากล่องหนึ่งเนาะ ลูกสาวลูกชายมักกิน กล่องละเท่าไหร่ป้อม โอ้ กล่องละ 120 แล้วนะคะ ของแพงขึ้นค่ะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ย รอบสอง มีเส้นด้วย เดี๋ยวเอาวุ้นเส้น เดี๋ยวจะเอาไปห่อปอเปี๊ยะ เส้นห่อปอเปี๊ยะ นี่ไง ตามหา โมนิกเขาชอบกิน อันนี้เราไปทอดเองนะคะ รสกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เดี๋ยวไปทอดเองให้ลูกสาว ลูกสาวชอบ ใส่ไปอันนึง เดี๋ยวเอาแบบนี้แล้วกัน เส้น เอาไปผัดไอ้นั้น ของสดก็มีนะคะ แช่แข็ง ซื้อกุ้งไปทำไอ้นั้นกินดีกว่า ไปย่างกินดีกว่าทุกคน กุ้งนี้ไปย่างกิน กล่องละ 139 ค่ะเนี่ย มีหลายอย่างเลยค่ะ มีไอ้นี้ด้วยนะคะนี่ ทอดมัน มีทอดมันด้วย แต่ว่าไอ้ลูกๆเขาชอบกินอันนี้กันค่ะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวซื้ออันนี้ไป นี่ ซื้ออันนี้แล้วก็ลูกชิ้นปลา ลูกสาวชอบ ลูกชิ้นปลา อันนี้ อันนี้ก็ลูกใหญ่นะเนี่ย มีไส้กรอกด้วยค่ะทุกคน อันนี้ลูกชิ้นอะไรนะ ลูกชิ้นปลา หลายแบบเลยค่ะพี่น้อง ป๊าด มีปลาทูด้วยนะทุกคน โตยังใหญ่เลย สี่ตัว 200 โครนนะคะ มีของสดนะคะ พริกสดนะคะ อันนี้ อันนี้ลดราคา เอาไปแกงเขียวหวาน เช็คบิล กำลังเก็บของ เก็บของใส่ถุง ได้กุ้ง เดี๋ยวเอากุ้งไปย่าง เดี๋ยวมาจ่ายตังค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ได้ของครบแล้ว